สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยนะครับผม สูตร 2 ตัวรูดนะครับผม ในงวดประจำวันที่ 20 สิงหาคม 2566 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 19 นะครับผม สำหรับวันที่ 19 นะครับผมแอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ 7 กับ 5 นะครับผม สำหรับ 5 นะครับผมมา 2552 นะครับผมในรอบพิเศษ สำหรับ 7 นะครับผม มา 27 ในรอบพิเศษนะครับผมแล้วก็ในรอบ VIP คือ 72 นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 20 จะให้อยู่ที่ 5 กับ 4 นะครับผม 51 53 54 56แล้วก็57นะครับผม 4จะมี41 42 43 46 และก็ 48 นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผม 11 22 44 55 และก็ 88 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 153 354 642 แล้วก็ 846 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ